สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับนิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดู ผลของวันที่หนึ่ง นะครับเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันก่อนนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่ นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลนิเคอิเช้า VIP นะครับผลออก เจ็ดสามแปดแปดเจ็ดนะครับ เจ็ด สามแปด แปดเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดกับเลขแปดเนี่ยออกย้อนหลังเนาะนะครับเมื่อวานนี้ผมให้ สามแปด นะครับเจ็ดสามหรือสามแปดนี่แหละเนาะ ออกย้อนหลังแต่วันนี้ไม่เข้าเลยนะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเนาะนะครับมันก็ตัวประกบมันก็เข้านะครับ ส่วนใหญ่แนวทางของผมเลขเด่นมันจะหลุดนะครับตัวประกบยังเดินดีอยู่นะครับ เข้าทุก ทุกวันนะครับตัวประกบแทบไม่หลุดเลยนะครับ แต่เลขเด่นหลุดนะครับ ก็ตามจริงแล้วแนวทางมันก็ยังดีเนาะนะครับแล้วก็เราไม่ทราบนะครับว่าตัวเลขมันจะมาตัวไหนนะครับ ตัวประกบเราก็ยังถือว่าสูตรยังเดินดีอยู่นะครับแทบทุกแนวทางเลยนะครับตัวประกบ แต่ส่วนใหญ่นะครับเลขเด่นนะครับสูตรเลขเด่นนะครับก็มีเข้ามีหลุดมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ถือว่าแนวทางหลุดเนาะนี่คืออีกเช้านะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนที่รอบบ่ายรอบบ่ายผลออกหกสี่เก้าห้าเก้านะครับ หกสี่ เก้าห้าเก้า เห็นไหมครับตัวประกบไปอยู่เลขสิบเข้าหมดเลยเลขเด่นหลุดนะครับ วันนี้เขาหลบหลบเขาเขาเรียกว่าอะไรเขาหลบเลขเด่นหมดเนาะนะครับตัวประกบก็เดินดีนะครับ ก็สลับกันเอาเก้า นะครับเก้ามาออก บ่ายนะครับเอาเช้าออกบ่ายเอาบ่ายออกเช้าบ่ายมาตัวแทนก็คือเลขเจ็ด การวางแนวทางก็ถือว่าแนวทางของผมหลุดเนาะนะครับก็เข้าแค่ตัวประกบ ครับก็มาตามมาต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่สองนะครับใครที่รับแนวทาง ใครที่ได้ก็ วันนี้คงไม่ได้เนาะนี่แค่อีกนะครับเพราะว่าเลขเด่นมันหลุดวิ่งโลดนะครับนะครับขออภัยขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาตามกันต่อวันที่สองเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับนิเคอิเช้า VIP นะครับเลขเด่นวันนี้ผมให้ที่ สี่กับห้า วันนี้ผมเน้นที่เลขสี่ ใครชอบเลขห้าจับที่เลขห้านะครับส่วนตัวประกบ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ถ้าท่านวิ่งโลดนะครับถ้าว่าท่านกลัวเลขเด่นหลุดท่านก็ลองเอา ตัวประกบนะครับเลือกไปสักสองตัวนะครับไปวิ่งไปรูดก็ได้นะครับ ตัวประกบใครวิ่งรูดนะครับคนเลือกไปไม่ได้เพราะว่าตัวประกบมันไม่ค่อยหลุดนะครับ ครับต่อที่ตัวเจาะ เด่นเลขที่สี่ เจาะเจาะสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองนะครับวันนี้ผมเน้นที่สี่ศูนย์เนาะ สามตัวจับที่ หกสี่ศูนย์ นะครับ หรือใครจะจับหกสี่หนึ่ง หกสี่สองก็ได้นะครับสามตัว กลับไปกันต่อที่นิเคอิ by VIP นิเคอิ by VIP นะครับเลขเด่นวันนี้ผมได้เลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะครับผมเน้นที่เลขศูนย์ ใครชอบเลขหนึ่งก็จับที่เลขหนึ่งเนาะนะครับหรือว่าจับทั้งหกชุดเลยก็ได้ แต่ก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันนะครับบวกเพิ่มไปก็จะเป็นเจ็ดแต่ถ้าท่านวินนะครับจะได้สิบชุดนะครับ สามตัวก็ เก้าหกศูนย์ฉะนั้นตัวที่ติดหกศูนย์ก็ชุดนี้เนาะ หรือว่าใครจะเอาสามตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับ หรือจะวินเอาเลยนะครับเพราะชุดวินมันก็มีครบทุกตัวเนาะขาดเลขเก้าตัวเดียวคือส่วนใหญ่แนวทางจะขาดหลักร้อยนะครับ ถ้าหลักร้อยไม่เข้าก็ถ้ามันเข้าสามตัวนะครับมันก็อยู่ในชุดวินนะครับ ฉะนั้นผมจึงจับแยกต่างหากนะครับหลักร้อย ครับก็ตามนี้เนาะนะครับใครที่ รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่สองเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ